มาแล้วครับผมวันนี้ผมมาแนะนำเป็นตัว Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เจ ปี สองพันสิบสอง ตัวนี้ราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทคุณลูกค้าท่านใดต้องการรถมือสองนะผมเชียร์คันนี้เลยผ่อนเริ่มต้นเพียง สี่พันสี่ร้อย เท่านั้นเองไม่น้อยนะคุณลูกค้า หนึ่งแสนสี่พัน โลเองคุณลูกค้ารถบ้านๆเลยนะครับคันนี้เนาะท่านใดต้องการรถมือสองผมเชียร์คันนี้เลยครับถูกมากเลย สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทคุณลูกค้าไม่แสนเดียวเองนะครับกับเครื่องยนต์เบนซินด้วยสีค่อนข้างสวยนะครับกับสีดำเลยเนาะเลขทะเบียนก็สวยนะครับหนึ่งเจ็ดห้าสามตัวรถนะครับค่อนข้างสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยเฉี่ยวรอยชนนะครับตัวทางเพชรยนต์เราเรารับรถแต่สวยๆนะครับรับรถเกรด สี่ถึงห้า ดาวเท่านั้นนะครับท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมหน่อยแล้วกันนะครับในน็อตในช่องนะครับน็อต น็อตวีออสมือสองนะครับผมมีสามช่องนะครับมี น็อตเก๋งมือสองน็อตวีออสมือสองแล้วก็น็อตรถมือสองครับสามช่องนี้กดติดตามให้ผมหน่อยแล้วกันเข้าไปดูรถนะครับมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อเลยท่านใดต้องการอัลติสนะครับหรือวีออสหรือ ยาริสหรืออะไรอย่างนี้ครับมีหลายคันนะครับคุณลูกค้าเข้าไปชมได้อะมาดูตัวคันนี้ก่อนแล้วกันตัวนี้นะครับเป็น Vios หนึ่งจุดห้า เจ นะครับตัวนี้ปี สองพันสิบสอง นะครับตัวนี้ราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนนะครับเริ่มต้น สี่พัน นะครับ สี่พันสี่ร้อย นะครับท่านใดมีรายได้นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน เอาไปเลยนะคันนี้นะครับฟรีดาวน์ด้วยนะครับคุณลูกค้าหรือใช้บัตรประชาชนใบเดียวก็ออกรถได้นะครับผมเชียร์ที่นี่เลยนะครับบริษัทเพชรยนต์เพชรยนต์มินบุรีนะครับอ่ะมาดูตัวรถหน่อยตัวรถนะครับเป็นไงครับกับสีดำนะค่อนข้างสวยด้านหน้านะครับด้านหน้าเป็นโครเมียมนะครับตัวหนังสือโครเมียมนะครับสามเส้นไปเลยนี่นะครับสวยไหมด้านหน้านะครับนี่เลขทะเบียนก็สวยนะหนึ่งเจ็ดห้าสามไม่มีรอยถูกเฉี่ยวรอยรอยถูกชนเลยนะคุณลูกค้านี่หลอดไฟหลอดดวงใหญ่ๆไม่มีแตกไม่มีเหลืองด้วยนะครับดูหลอดไฟซะก่อนเป็นไงครับ สวยไหม นี่นะครับผมซูมลูกค้าดูใกล้ๆเลยด้านล่างคุณลูกค้าสามารถไปแต่งเป็นไฟตัดหมอกได้นะครับคุณลูกค้าตัวนี้เนาะโดยรวมค่อนข้างสวยนะครับล้อนะครับ ตัวล้อนะครับเป็นล้อกระทะเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยนี่ครับเป็นไงครับไม่มีรอยขูดรอยเฉี่ยวรอยชนนะครับเดิมๆนะครับเป็นรถบ้านนะครับบ้านแท้นะครับตัวนี้ตัวนี้นะครับขอบสิบห้านะคุณลูกค้าปียางนะครับปียางปีสองพันเดี๋ยวผมดูให้ใกล้ๆนะเดี๋ยวผมให้ลูกค้าดูใกล้ๆด้วย นี่นะครับ อ่าปียางครับปีสองพันยี่สิบสองนะคุณลูกค้านี่ครับเห็นไหมครับเลขยี่สิบสองเนาะนี่ครับดอกยางยังใหม่อยู่เลยคุณลูกค้าออกรถคันนี้ไปนะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนยางเลยนะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนยางเลยออกไปปุ๊บคุณลูกค้าขับได้เลยนะครับเซฟเงินคุณลูกค้าได้อีกดอกยางยังค่อนข้างใหม่นะครับช่วงล่างโอเคแข็งแรงครับตัวนี้มีระบบป้องกันการล็อกล้อด้วยนะครับคุณลูกค้าอ่ะนี่ครับ มีไฟแก้มมีไฟนะครับจากแก้มด้านข้างด้วยตัวนี้นะครับเนี่ยแจ่มมากเลย วี วี ที ไอ นะตรงสื่อโอเคกระจกนะครับสีค่อนข้างสวยนะกระจกมองข้างนะครับดูด้านข้างเป็นไงครับ ไม่มีรอยถูกขูดถูกเฉี่ยวถูกชนเลยนะรถสภาพเดิมๆจากโรงงานนะครับเจ้าของเดิมค่อนข้างจะดูแลรถดีนะครับส่วนตัวนะนี่ครับ ฟิล์มนะครับตัวกระจกนะครับติดฟิล์มรอบคันนะตัวนี้มองเห็นเลยนะครับนี่ครับเดิมๆเลยนะครับมี ตัวโลโก้นะครับโตโยต้าอยู่ด้วยนะครับคุณลูกค้ามองเห็นไหมเนาะนี่ นี่ครับอ่า นะครับเดิมๆนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยไม่มีรอยขูดรอยเฉี่ยวรอยชนด้วยเนาะคุณลูกค้าเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้คุณลูกค้าดูนี่ อ่าเป็นไงครับ รู้สึกว่าคันนี้นี่ลูกค้าอ่า เจ้าของเดิมนะครับเหมือนเขาจะไปแต่งนะครับเป็นไฟนะครับเขาใส่ไฟอยู่ด้านล่างนี่ครับตรงที่พักเท้านะครับตัวนี้เนาะ เขาใส่มาด้วยนะค่อนข้างสวยนะส่วนตัวเนี่ยผมว่าเขาแต่งไฟมาค่อนข้างสวยนะครับดูครับประตูนะครับเป็นไงครับ ประตูไม่มีรอยถูกชนถูกเฉี่ยวเลยนะผมพาคุณลูกค้ามาให้ดูเลยนะครับคันนี้เนาะนี่ครับวิธีการสังเกตรถนะครับถูกชนจากประตูด้านข้างดูง่ายๆครับดูตรงนี้ครับเม็ดอาร์ตเดี๋ยวผมแกะเม็ดอาร์ตให้ดูนะครับเม็ดอาร์ตจะอยู่ด้านบนนี้เนาะอ่ะผมแกะให้ดูเลยนี่เป็นไงครับอันนี้คือเขาไล่สายไฟมาครับเขาซ่อนไว้ในนี้นะ อ่านี่ครับอ่าให้ดูเลย เนาะ เป็นไงครับเม็ดอาร์ตเรียงสวย เม็ดอาร์ตเรียงสวยสภาพเดิมครับเรียงสวยสภาพเดิมนะครับ เนี่ยอย่างนี้จะให้เห็นเลยว่ารถนะครับไม่เคยถูกชนจากด้านข้างแน่นอนนะครับถ้าชนจากด้านข้างต้องมีรอยการถูกตีนะครับมันจะอ่าไม่ทรงอ่าไม่เรียงสวยได้ขนาดนี้นะนี่ครับวิธีการเช็ครถจากด้านข้างหรือเช็คอีกวิธีหนึ่งก็คือนี่ครับ น็อตนะครับน็อตตรงนี้เนาะ นี่ครับน็อตเดิมๆไหมถ้าน็อตเดิมๆจากโรงงานไม่มีร่องรอยการถูกขันแสดงว่าคันนี้ครับไม่เคยถูกชนนะครับนี่มีเลขตัวถังด้วยนะครับ มีเลขตัวถังผลิตในประเทศไทยชัดเจนนะครับตอนนี้รถของไทยเราแท้เนาะ นะครับลูกเล่นนะครับของคันนี้นะอ่าประตูด้านข้างคนขับมีอะไรให้มีลำโพงนะครับมีลำโพงมาให้มีช่องเก็บแก้วน้ำที่พักแขนโอเคโดยรวมค่อนข้างดีนะตัวนี้ส่วนตัวค่อนข้างสวยนะ ผมมองแล้วค่อนข้างสวยไม่มีรอยถูกชนนะครับไม่มีรอยหยุบนะครับได้เลยเนาะอ่ะมาดูประตูห้องผู้โดยสารด้านหลังกันหน่อยเป็นไงครับ อันนี้ผมไล่คุณลูกค้าดูเลยเป็นไงไม่มีรอยถูกชนนะครับนี่เรียงสวยเลยเดี๋ยวผมไล่ดูเม็ดอาร์ตให้ดูฝั่งนี้เลยนะครับเป็นไงนี่ผมถอยดูเม็ดอาร์ตสวยไหม เรียงสวยเลยนะครับคุณลูกค้าเนาะนี่นะครับ เม็ดอาร์ตยังเรียงสวยไม่มีรอยถูกชนนะไม่มีรอยการถูกตีแสดงว่ารถคันนี้ไม่ถูกชนจากด้านข้างแน่นอนนะครับประตู ด้านห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับมีลูกเล่นเพิ่มเติมมาคือระบบล็อกเด็กนะตัวนี้นะ มาให้ด้วยป้องกันไม่ให้เด็กนะครับออกไปนอกรถนะครับนี่เนาะสามารถให้เด็กอยู่ภายในรถได้เลยนะครับเปิดเปิดประตูออกจากข้างนอกได้อย่างเดียวนะ ล้อหลังนะครับล้อหลังเป็นล้อกระทะนะครับเดิมๆจากโรงงานเหมือนเดิมนะตัวนี้ นะครับนี่ไม่มีนะครับหัวจุกฟ้าหัวจุกสีฟ้าด้วยนะคันนี้เนาะนะครับค่อนข้างใหม่นะปียางปียี่สิบสองนะครับคุณลูกค้าปียางปียี่สิบสองนะอ่าผมให้ดูเลยนะครับยังสวยอยู่เลยนะ ยังสภาพดีอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับคุณลูกค้านี่ผมไล่คุณลูกค้าหมดเลยอ่ะมาดูท้ายกันหน่อย นี่ครับท้าย เป็นไงสวยไหมครับท้าย หลอดไฟ หลอดท้ายหลอดใหญ่ๆเลยนะครับมีเซ็นเซอร์หลังให้มาด้วยนะตัวนี้กระจกเดิมๆจากโรงงานนะครับมีคิ้วนะครับคิ้วสีดำด้วยอ่ะเดี๋ยวผมมาดูใกล้ๆเลยดูหลอดไฟหลอด แอล อี ดี นะสวยไหม นะครับหลอดใหญ่ๆอย่างนี้ข้อดีนะครับเวลารถมาจากข้างหลังเห็นหลอดไฟแดงท้ายใหญ่ๆนี้ช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุได้นะครับตัวหนังสืออยู่ครบนะครับตัวโลโก้ชัดเจนเหมือนมือหนึ่งเลยตัวเลขทะเบียนเลขข้างหลังก็ชัดเจนนะครับกทมนะครับนี่ครับเซ็นเซอร์นะคุณลูกค้าหนึ่งนะครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้เลยสองจุดนะครับตัว J เนาะเดี๋ยวผมตัวกระจกนี่ครับกระจกเดิมๆจากโรงงานนะกระจกเดิมๆจากโรงงานนี่ครับมีตัว Toyota ด้วยเนาะเดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดูนะครับคุณลูกค้าที่เปิดท้ายนะครับอยู่ฝั่งนี้เลยเนาะ ที่เปิดท้ายอยู่ด้าน ที่พักเท้าของคนขับนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนาะมา ชมกัน ว่าท้ายของเราใหญ่ขนาดไหนสามารถเก็บของได้ขนาดไหนผมเปิดให้ดูแล้วนะ ว้าวค่อนข้างโอเคนะ โดยรวมค่อนข้างโอเคนะครับใหญ่มากเลยเก็บของได้จุๆเลยไปต่างไปต่างจังหวัดนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับคุณลูกค้าซื้อรถกับทางเซลล์น็อตผมแถมตัวนี้ไปให้ด้วยนะครับนี่ครับ เป็นยางอะไหล่นะครับกับชุดแม่แรงก็อุปกรณ์การถอดประกอบนะไปกับตัวรถด้วยนะครับคุณลูกค้าท่านใดที่ดูอยู่ก็อย่าลืมครับโทรมาผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างคลิปอยู่แล้วนะครับ ด้านล่างคลิปเนาะโทรมาหาผมเลยน็อตนะครับน็อตบริษัทเพชรยนต์นะ อันนี้วิธีการดูท้ายนะครับ รถของเราเคยถูกชนท้ายหรือไม่อ่ะเดี๋ยวผมไล่ให้ดูนี่ดูตรงนี้ครับเป็นไงครับคดไหมงอไหมเสียรูปไหมน็อตนะครับเคยถูกขันไหมถ้าน็อตไม่เคยถูกขันแสดงว่ารถคันนี้ไม่เคยถูกชนชนท้ายนะครับนี่กลมเหมือนเดิมมีซีลยางให้ด้วยตัวนี้เนาะโอเคโดยรวมค่อนข้างโอเค นะครับอ่า ผมเปิดให้ดูเลยนะครับตัวนี้มีไฟส่องป้ายทะเบียนท้ายด้วยนะ นี่นะครับมองเห็นนะครับนี่ครับสองจุดเนาะ มีให้เห็นเลยนี่ครับหนึ่งจุดกับสองจุดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาชม ภายในกันหน่อยนี่นะครับ ประตูห้องผู้โดยสารนะครับอันนี้เบาะนะ เบาะด้านหลังนะครับเป็นเบาะ ผ้านะค่อนข้างนุ่มเลย ส่วนตัวผมชอบมากเลยเบาะผ้าค่อนข้างนุ่มนะครับดีไซน์สวยนะครับเป็นลายเลยนะตัวนี้ เป็นฟองน้ำข้อดีของเบาะผ้าก็คือเวลารถจอดในที่แดดร้อนๆนะครับเบาะผ้าจะไม่เก็บ ความร้อนนะครับคุณลูกค้าไม่เก็บความร้อนนะ โดยรวมค่อนข้างโอเคเนาะโอเคที่พักแขนนะประตูด้าน ด้านฝั่งนี้ก็โอเคที่พักแขนวางใช้ได้นะครับ อ่ามาดูห้องผู้โดยอ่าห้องคนขับกันหน่อยนะครับมาดูห้องคนขับกันหน่อยฝั่งนี้นะครับ นี่โอ้ส่วนตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ ส่วนตัวค่อนข้างใหญ่เอาดูที่พักแขนอ่าฝั่งคนขับก่อนตรงนี้มีลูกเล่นอะไรให้มาบ้างนี่ครับเปิดปิดกระจกจากฝั่งคนขับนะครับมีล็อกประตูล็อกกระจกนะโอเคใช้ได้มีที่ใส่แก้วน้ำมาให้มีลำโพงอยู่ฝั่งนี้นะครับที่เปิดประตูเป็นสีดำโอเคค่อนข้างสวยนะโดยรวมค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับนี่ ดูเบาะกันหน่อย เบาะเป็นยังไงครับ เบาะสีดำนะ เบาะสีดำสามารถปรับถอยหลังได้นะครับ ปรับเอนนอนได้นะ ดูลายสวยนะครับ ออกแบบสรีระก็คือสามารถโอบไหล่ ห่อหุ้มโอบไหล่เราได้ดีนะครับ โอเคใช้ได้ ตอนนี้มีถุงลมนิรภัยอยู่สองนะครับสองจุดนะครับ คุณลูกค้าอ่าโดยรวมค่อนข้างโอเคนะ ส่วนตัวผมค่อนข้างชอบเลยเนาะ สีดำ สวยดีนะครับ อ่า มาเดี๋ยวผมพาชมข้างในดีกว่านะครับ พวงมาลัยนี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตถอยก่อน พวงมาลัยของเรานะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยไฟฟ้าดีไซน์สามก้านค่อนข้างสวยนะ โดยรวมค่อนข้างสวยนะนะครับ ใช้ได้เลยเนาะ ภายในดู กว้างขวางนะครับ ดูโอกอาจใช้ได้เนาะลำโพงอ่า นี่ครับ ช่องแอร์เนาะ เดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้คุณลูกค้าดูดีกว่านะครับ ผมสตาร์ทรถให้คุณลูกค้าดูเลยนี่ ขออนุญาตนะครับ เกียร์มาอยู่ทางนี้นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้คุณลูกค้าดูนะ อ้าวโอเค นี่ครับ สิ่งแรกมาเลยนี่ครับ กล้องมองหลังมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะ โอเคสตาร์ทปุ๊บมีกล้องมองหลังคันนี้มีกล้องมองหลังมาด้วยนะครับคุณลูกค้าเนาะท่านใดที่ถอยรถนะครับ คันนี้เลยเนาะรู้สึกคันนี้เหมือนเขาจะแต่งมาด้วยนะครับ ติดไฟนะครับ มีไฟนะครับ อยู่ตรงที่วางเท้าแล้วก็ติดกล้องมาให้ด้วยนะครับ โอเคเลยนะครับ นี่อ่ะเกมอ่านี่ครับเกมมาเดี๋ยวผมให้ดูเนาะ อ่าชัดเจนนะครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับ ไมล์แสนเดียวเนาะ ถูกมากคุณลูกค้าผมกล้าพูดเลย สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนนะครับประมาณ สี่พันห้าร้อย อ่ะประมาณนี้แล้วกัน ถ้าคุณลูกค้าจะมาวางดาวอีกก็ยิ่งถูกกว่านี้เลยนะครับ ขออย่างเดียวรายได้นะครับ เอาอย่างนี้รายได้ หมื่นสองพัน ถึง หมื่นห้าพัน แล้วกันเนาะทำงานอายุงานหนึ่งเดือนอ่าหนึ่งปีขึ้นไปนะครับ คุณลูกค้าหรือจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หรืออะไรก็ได้นะครับ คุณลูกค้า ซื้อสดก็ได้ซื้อผ่อนยิ่งดีนะ ผมเชียร์คันนี้เลยนะครับ อ่าอันนี้ผมสตาร์ทเครื่องแล้วเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตรีวิวข้างในแล้วกัน ตัวนี้นะครับ ไฟสัญญาณฉุกเฉินกดนะ โอเค ติดปกตินะครับ อันนี้ลำโพงอันนี้วิทยุนะครับ รองรับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม แล้วก็แผ่น ซี ดี นะครับ ผมขออนุญาตเปิดให้คุณลูกค้าดูแล้วกันอันนี้เปิดเสียงนะครับ
ทั่วประเทศใกล้บ้านคุณ
โอเคนะครับ ใช้ได้นะคุณลูกค้าโอเคนะครับแอร์แอร์นะครับ ผมให้คุณลูกค้าดูเลย มีพัดลมนะครับ มีหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ แรงลมได้ถึงสี่ระดับนะครับ อ่า อันนี้เป็นแบบ manual นะ ปรับเอานะครับคุณลูกค้า แอร์ลงตัวลงขาลงตัวเนาะ อันนี้อุณหภูมิอยู่ด้านล่างนะ คุณลูกค้าไม่ทราบเห็นเปล่า อ่า มีหลอดไฟด้านบนนะ เป็นไงครับ หลอดไฟ ติดทุกหลอดนะ ติดทุกหลอดนะครับ โอเค เนาะ โอเค ใช้ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวผม กดให้ดูโอเคครับถ้ามันเกิดไฟกระพริบหน้ามันอยู่ที่วิดีโอด้วยนะครับคุณลูกค้า เนาะโอเคอันนี้พวงมาลัยนะครับอาจจะมืดหน่อยต้องประทานโทษจริงๆนะครับ เนาะโอเคอ่ะเดี๋ยวผมไปดูเกียร์นะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะตัวนี้เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด step นะคุณลูกค้าตัวนี้โอ้โหเกียร์ให้เจ็ด step ด้วยค่อนข้างดีเลยครับมี D ถึง ดี สาม เลยนะคุณลูกค้า ดี สอง แล้วก็ L นะโอ้โหใช้ได้อะ โดยรวมค่อนข้างใช้ได้ครับที่พักแขนฝั่งนี้ โอเคใช้ได้นะครับอ่ะ เปิดออกมาอ่าที่ใส่แก้วน้ำโอเคอ่ะนี่ครับมีช่องใส่ของให้มาเพิ่มคอนโซลหน้าโอเคโดยรวมค่อนข้างดีนะ ส่วนตัวผมค่อนข้างชอบนะ ค่อนข้างโอเคนะครับคุณลูกค้าตัวนี้เนาะไม่แพง ส่วนตัวผมมองว่าไม่แพงราคาตามราคาขนาดนี้นะครับคุณลูกค้าผมเทียบแล้วรถมอเตอร์ไซค์ทุกวันนี้ถ้าคุณผ่อนจริงๆก็ สองแสน กว่าแต่ถ้าคันนี้ครับซื้อสดได้ยิ่งคุ้มเลย สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคุณลูกค้าคุณได้รถคันนี้ไปใช้นะครับคุ้มมากเลยประหยัดน้ำมัน Vios ขึ้นชื่อว่าเป็นรถที่ค่อนข้างประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะครับตัวนี้เนาะ หนึ่งจุดห้า เจ นะครับเดี๋ยวผมพาชมเครื่องด้วยดีกว่าอันนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะ ผมพาชมเครื่องด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวผม ไปไปดูกันนะครับตัวเครื่องเนาะผมเปิดแอร์อยู่ด้วยนะคุณลูกค้าตอนนี้ โอเคอ่ะมาดูกัน เปิดฝากระโปรงหน้าแล้วนะครับตัวนี้มา จะมาดูว่าเครื่องมีอาการกระตุกไหม ขนาด ติดเครื่องอยู่เนาะตอนนี้ นี่ตื้นว้าว เป็นไงครับเปิดมาให้ดูแล้ว เครื่องสะอาดไม่มีอาการกระตุกไม่มีคราบน้ำมันเครื่อง ไม่มีคราบสนิมนะคุณลูกค้า ไม่มีคราบสนิมเลยนะให้ดูเลยนี่ให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ อ่าให้ดูเลยเป็นไงครับสวย สวยงามนะครับไม่มีคราบน้ำมันไม่มีคราบสนิมแสดงว่าทางเต็นท์เรานะครับเรารับแต่รถนะครับ สี่ถึงห้า ดาวครับรถที่เคยถูกชนเราจะไม่รับนะสังเกตง่ายๆเลยถ้ารถถูกชนนะครับตรงนี้จะคนละสีกับตัวรถนะครับน็อตจะไม่เคยถูกถอดนะฝากระโปรงหน้านะครับจะต้องมีรอยการยุบนะครับตัวนี้เห็นไหมคมเหมือนเดิมเลยนะครับคุณลูกค้า คมเหมือนเดิมกระโปรงหน้าอ่าฝากระโปรงหน้ามีมอกชัดเจนนะครับคุณลูกค้าเห็นไหม ผมซูมลูกค้าดูใกล้ๆเลยนะครับผมไล่คุณลูกค้าดูเลยเนาะ นะครับเต็นท์เรานะครับรถพลิกคว่ำนะครับรถหักแต่งตัวเครื่องรถจมน้ำรถไม่ผ่านการอ่าไม่เคยถูกชนนะครับต้องคันนี้เลยเนาะ เพชรยนต์รับแต่รถคุณภาพ สี่ถึงห้า ดาว หนึ่งถึงสาม ดาวไม่รับครับเพราะรับมาขายไม่ออกนะครับคุณลูกค้าส่วนใหญ่เป็นรถประมูลมานะคุณลูกค้าเนาะผมเชียร์คันนี้เลยแล้วกัน Toyota Vios นะครับคุณลูกค้า สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทคุณลูกค้าผ่อนนะ สี่พันสี่ร้อย บาทรายได้นะครับคุณลูกค้า หนึ่งหมื่นสองพัน ขึ้นไปก็แล้วกันอ่ะหนึ่งหมื่นสองพันครับขึ้นไปทำงานหนึ่งปีนะมาคุยกับผมเลยนะครับเนาะแนะนำนะครับที่นี่นะครับบริษัทเพชรยนต์เพชรยนต์ที่นี่ที่เดียวนะครับเนาะสวยไหมส่วนตัวผมว่าโอเคนะส่วนตัวผมว่าใช้ได้นะครับกับคันนี้เลยนะครับคุณลูกค้า โดยรวมค่อนข้างโอเคเนาะอ่า ผมขออนุญาตปิดฝากระโปรงนะครับ ก็อย่าลืมนะครับท่านใดที่สนใจรถมือสองนะครับติดต่อหาน็อตนะครับน็อต บริษัทเพชรยนต์นะเดี๋ยวผมขออนุญาตดับเครื่องก่อนน็อตบริษัทเพชรยนต์ผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างแล้วก็เข้ามาชมคลิปผมก็กดติดตามนะครับผมจะมี YouTube สามช่องเลยนะน็อตเก๋งมือสองน็อตวีออสมือสองและน็อตรถมือสองนะ สามช่องคุณเข้าไปดูได้เลยนะครับคุณลูกค้าเนาะ นี่สวยไหม มี TikTok ผมนะครับน็อต บออ่าบอจุดเพชรยนต์นะเข้าไปดูใน TikTok ผมจะมี รถให้คุณเลือกหลากหลายคันเลยอันนี้คือ Vios นะครับที่จริงมีรถอีกหลายคันนะ นี่ให้ดูเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่เยอะเลยนะ มีเยอะมากนะครับคุณลูกค้ามีเยอะมากๆเลยมีตู้ก็มีนะครับมีหลายคันเลยอันนี้ตัวนี้เป็น Vios ตัวนี้อ่า Vios ปีสิบสามนะครับอันนี้ Vios ปีสิบสองนะครับคุณลูกค้าผมให้ดูก่อนนะครับคุณลูกค้าผมให้คุณลูกค้าชมก่อนเนาะท่านใดนะครับชมแล้วก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมหน่อยแล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับที่รับชมคลิปจนจบเนาะก็ของผมน็อตนะครับบริษัทเพชรยนต์ขอลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ